สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop ค่ะอาฮยอนได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้ว ปกมินิอัลบั้มของ Baby Monster จึ้งมาก แถมมีแอบสปอยชื่อเพลงด้วยก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน ถึงแอดจะมาช้าแต่ก็มานะคะ คือตอนเรียนก็แอบตัดคลิปไปด้วยนะ เพราะว่าแอดก็พยายามที่จะมาอัปเดตข่าวสารให้ทันกับช่องอื่นๆเขานะคะ กับภาพ visual photo ของรามิและภริตาที่ปล่อยออกมาคู่กัน รวมถึงภาพของอาฮยอนนะคะที่ปล่อยออกมาเป็นคนสุดท้าย ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของอาฮยอนเลย ในฐานะของ Baby Monster ครบทั้ง 7 คนนะคะ ตอนนี้นะคะถึงแม้ว่า Baby Monster ยังจะไม่ได้โปรโมทกิจกรรมอะไรเลย แล้วก็ยังไม่ได้คัมแบ็กมินิอัลบั้มที่กำลังจะปล่อยนะคะ แต่ว่าก็มี line up เข้าร่วมงาน Summer Sonic 2024 ที่โตเกียวแล้วล่ะค่ะ ซึ่งงานนะคะจะจัดวันที่ 18 สิงหาคม เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยโตเกียวจะต้องลุกเป็นไฟแน่นอนเลย แล้วก็ใน line up ชื่อศิลปินนะคะ ก็มี Baby Monster กับอัพมูนะคะ เข้าร่วมงานด้วยแต่ว่าคนละวันกันนะคะ งานนี้แอดก็แอบหวังลึกๆว่าเราอาจจะได้เห็นโมเมนต์ร่วมค่ายของทั้งคู่กันละค่ะสำหรับภาพ Vision Photo ของรามิที่แอดว่า costume เนี่ยแอบเบาไปนิดนึง แต่ว่ารามิก็เอาอยู่จริงๆค่ะ ความสูงยาวเขาดี หุ่นโมเดลที่ขี้โกงสุดๆ ขายาว 8 เมตรไปเลย กับ Vision Photo ที่เห็นหน้าใกล้ๆแบบนี้คือจริตตัวลูกมาก จิกกล้องแตกสุดๆ ความผมตรงที่ลง detail ความหยักเอาไว้ให้เห็น ที่สำคัญพอเห็นรูปชัดๆแบบนี้สร้อยคอของน้องคือเด่นสุดๆไปเลย รามิเนี่ยว่าที่นางแบบตัวแม่ไม่เกินจริงเลยค่ะ Vision of Vision Photo มากสำหรับน้องแพรพาริตาคือหนูจะสวยเกินไปไหมคะลูก สวยทุกมุมองศาของหน้าจริงๆ แถมงานสายตาที่ inner เนี่ยส่งทะลุภาพเลย ให้อารมณ์กวางสาวแสนสวย charisma นี่พุ่งแรงมากจริงๆเลยค่ะ ใครเห็นแล้วไม่หลงเสน่ห์น้องแพรเนี่ยคือใจแข็งมากๆจริงๆนะคะ แล้วดูความยืน pose เบาๆแบบไม่ต้องอะไรมาก แต่ว่าสวยกินคน ความกางเกงหรือถุงน่องที่น้องแพรใส่แอดก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ถามว่าถ้าไม่ใช่น้องแพรใส่แล้วใครจะรอด และในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยของพวกเราชาวเบมอนสแตนแล้วนะคะ กับการได้เห็นภาพ visual photo ของอาฮยอน คือนี่ถือเป็นการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของน้องจริงๆ ในฐานะ Baby Monster ที่ตอนแรกพวกเราไม่ได้เห็นน้องนะคะ ในเพลงเดบิวต์ Bad ก็ทำเอาพวกเราใจหายแวบกันเลย จนได้รับการอัปเดตข่าวสารของน้องมาเรื่อยๆ จากตัวอย่างที่ออกมาประกาศแล้วก็จากสื่อต่างๆนะคะ คือการได้เห็นอาฮยอนใน visual film และ visual photo เนี่ย ก็ทำเอาแอดเราก็รวมถึงเบมอนสแตนทุกคนดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกับการปรากฏตัวของอาฮยอนมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็บอกได้เลยนะว่าภาพ visual photo ของน้องเนี่ย คือแบบจริตตัวลูก Gen 5 มาก เขาไม่ได้มาเล่นๆจริงๆนะคะ แล้วยอด engage ของ visual photo อาฮยอนจากในทุกแพลตฟอร์มก็ปังมากๆ คือเรียกได้ว่าทุกคนรอการกลับมาของน้องเยอะมากจริงๆค่ะ หนูสมควรได้รับสิ่งนี้แล้วนะคะอาฮยอน และทาง YG ก็เดินเครื่องต่อเนื่องเลยนะคะ ได้ออกมาเผยภาพปกของมินิอัลบั้มทาง IG Story ของ Baby Monster และปกเดี่ยวของ member ทาง X ที่พอเห็นแบบนี้แล้วคือถ้าใครที่ยังไม่มีอัลบั้มของเด็กๆเนี่ย จะต้องรีบไป pre แล้วนะคะ ขอบอกเลยว่าโซเอาเร็วมาก คือยิ่งพอได้เห็นข้างในของมินิอัลบั้มแล้วเนี่ย ควรค่าแก่การมีไว้ครอบครองจริงๆเลยค่ะ แต่ละคนเนี่ยลายเซ็นความเป็น Baby Monster ชัดสุดๆเลย แล้วก็ปกเดี่ยวของแต่ละ member เนี่ย สวยมากทุกคน คือเยหนูรามิเนี่ยได้ผมมาไปครอบครองนะคะในมินิอัลบั้มนี้ ความผมไฮไลท์กับ makeup look นี้ของรามิเนี่ยสวยตะโกนมาก รูกะอันนี้ก็อย่าเล่นกับใจเยอะสิคะ เดี๋ยวมันจะแซ่บเกินรับไหวนะ น้องแพรเนี่ยก็สวยเกินไปมาก ความผมเหมือนมีไฮไลท์สีน้ำเงินด้วยนะคะ อยากเห็นรูปเต็มๆแล้วล่ะค่ะ อาสานะจริตก็จึ้งจับจิตจับใจมากๆ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงสุดๆ โรรานะคะ ก็มากับผมทรงใหม่น่ารักสุดๆ แถม inner เนี่ยคือขี้ดื้อมากๆ เยโนชิกิต้าของเราเนี่ย makeup ก็คือทำถึงจริงๆนะคะ ความ detail ของ monster ตรงคิ้วกับหางปีศาจตรงหางตา ลูกหลังช่างแน่ช่างผมไม่เกินจริงเลย แล้วอาฮยอนคือชีจึ้งมาก comeback นี้ชีพร้อมฟาดสุดๆ แต่ละคนเนี่ยสวยสะกดกันทุกคนจริงๆนะคะ คือไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอวยเจ้าพวก Baby Monster จริงๆ เพราะว่าก็เห็นเห็นกันอยู่นะว่าแต่ละคนเนี่ยสวยแล้วก็แบบจริตดีกันขนาดไหน แล้วในรูปตรงสติกเกอร์คือแบบเห็นคำว่า เยอะมากเลยนะคะ มีคำนี้แทบทุกรูปในสติกเกอร์เลย แล้วใดๆเนี่ยก็คือตรงกับที่อาสาเผลอ spoil ในคลิปเบื้องหลัง stage พิเศษเพลง Stuck in the Middle ด้วยนะคะ อย่าบอกนะว่า Cheese เนี่ย จะเป็นเพลง title ในมินิอัลบั้มแรกของเด็กๆจริงๆ แอดเองรอให้ถึงวันที่ 31 มีนาคมไม่ไหวแล้วละค่ะ คืออยากจะให้ถึงเร็วๆ เพราะว่าอยากจะเห็นเจ้าพวก Baby Monster ครบทั้ง 7 คนใน MV แล้ว แล้วทุกคนเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกับมินิอัลบั้มแรกของเด็กๆ Baby Monster กันบ้าง หรือว่าชอบปกของ member คนไหนเป็นพิเศษก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แอดจะหาเวลามาอัปเดตให้เร็วขึ้นนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม ทุกความคิดเห็นแล้วก็ทุกการติดตามมากๆจริงๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี ยิ้มเยอะๆ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะไม่มีข่าวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ Baby Monster อีกเนี่ย แอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะ แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ไปให้คนอื่นๆได้รับชม แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจเอาไว้ให้แอดด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย